นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก ห้าร้อย ชาติ ขัลลติยชาดก สาวัตถีนครใหญ่เป็นศูนย์กลางการค้าและวัฒนธรรมมาช้านาน ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระเจ้าปเสนทิโกศล มหาราชผู้เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างอเนกอนันต์พระองค์หนึ่ง ในฤดูพรรษา พระพุทธเจ้าจะนำหมู่สงฆ์กลับมาจากการโปรดเวไนยสัตว์เข้าจำพรรษาอย่างวิหารเชตวันในเมืองนี้นานราวสี่เดือน มหาชนใกล้ไกลก็พากันหลั่งไหลมาสดับพระธรรมเทศนาที่อยู่ต่างแดนทางบกก็เดินทางด้วยเท้าบ้าง ขบวนเกวียนบ้าง ที่ห่างไกลออกไปก็ใช้เรือข้ามน้ำข้ามทะเลมา จอดเรือไว้ตามท่าจอดแล้วเดินทางเข้าเมือง มุ่งสู่พระเชตวันมหาวิหารมิได้เว้นวัน ในครั้งนี้ก็มีนายสำเภาพ่อค้าและบริวารจำนวนหนึ่ง พากันเดินทางมาจากมหาสมุทรกว้างใหญ่เพื่อเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พวกเจ้านั่งกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ
โอ้ยตื่นเต้นจัง ล่องเรือมานานเนี่ยจะได้ฟังธรรมสักที
เมื่ออาราธนาศีลแล้ว นายสำเภาก็จัดถวายของทำบุญอันประณีต พร้อมขอถวายผ้าทิพย์อันได้มาโดยพิสดาร
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในกลางสมุทรไกลโพ้นยังมีเปรตนางฟ้ารูปงามนางหนึ่ง รับผลกรรมอยู่ เวมานิกเปรตนั้นขอฝากไหว้ด้วยเศียรด้วยเกล้า แทบพระบาทพระพุทธองค์ผู้ประเสริฐ กับทั้งขอถวายคู่ผ้าทิพย์เป็นเครื่องบูชา ขอพระพุทธองค์ทรงโปรดอนุโมทนาเพื่อกุศลประโยชน์แก่นางนั้นเถิด
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระกรุณาธิคุณแก่นายสำเภาและอุบาสกบริวารตามอาราธนา
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหตุการณ์ที่ข้าพระองค์และเหล่าลูกเรือได้ประสบเจอมาช่างน่าพิสดารยิ่งนัก
เมื่อนายสำเภาปรารถนาบอกเล่าสิ่งอัศจรรย์องค์ศาสดาจึงได้ทรงอนุญาตให้นายสำเภาเล่าเหตุการณ์ที่พบเจออุบาสกทั้งสิ้นจึงตั้งใจเป็นกุศลสดับฟังโดยพร้อมเพรียง ย้อนเวลากลับไปเจ็ดวันก่อนหน้านี้นายสำเภาและบริวารอันเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนาพากันนำสำเภาบรรทุกสินค้ามุ่งไปยังอาณาจักรสุวรรณภูมิ ในครั้งนั้นเกิดพายุคลื่นลมแรงสำเภาบรรทุกสินค้าถูกพัดลงออกมหาสมุทรใหญ่สำเภาล่องลอยไปนอกเส้นทางหลายวันแล้วทุกคนก็ได้พบสิ่งประหลาดเข้าอย่างหนึ่ง ภาพที่ทุกคนเห็นคือวิมานสวยงามปรากฏอยู่กลางมหาสมุทรยิ่งนำสำเภาเข้าใกล้ก็ยิ่งตื่นตะลึง
โอ้ นี่เราอยู่ในทะเลหรือสวรรค์กันแน่ วิมานนี้ช่างสวยงามเหลือเกิน
โอ้ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นปราสาทที่ไหนจะสวยเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะสวรรค์แน่แล้วนายท่านวิมานนั่นต้องมีนางฟ้าอาศัยอยู่แน่ๆเลย
เฮ้ย แล้วมันมาอยู่กลางมหาสมุทรกว้างใหญ่อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยอัศจรรย์แท้ๆนายท่าน ข้าน่ะอยากเห็นนางฟ้า เราลดใบเข้าเทียบวิมานนั่นเถิด
เมื่อนำสำเภาเข้าเทียบใกล้ก็เห็นดารุณีนางหนึ่ง นางผู้นี้มีเส้นผมดำขลับยาวสลวยสวยงามแต่ประหลาดที่นางคอยหลบเร้นมิกล้าออกมาให้เห็นเต็มร่างได้
พวกท่านอย่าเข้ามาใกล้เราเลย เราต้องโทษตามบุพกรรมมานานแล้ว มีเพียงเส้นผมพอปิดกายบ้าง แต่ผ้าห่มผ้านุ่งหามีไม่ ท่านอย่าเข้ามานะ
เช่นนั้นน้องหญิงรอสักครู่เถิด ในสำเภามีผ้านุ่งห่มอยู่มาก เราจะจัดให้เพื่อน้องจะได้ออกมาจากวิมานได้
นายสำเภาเร่งรีบนำผ้านุ่งห่มส่งให้ดรุณีนางนั้น
น้องหญิง นี่คือผ้าห่มและผ้านุ่งอย่างดีจากแคว้นกาสี เราจะนำเข้าไปวางณประตูวิมาน สักครู่น้องหญิงออกมารับไปนุ่งห่มให้มีสุขเถิด
ขอบใจท่านมาก แต่ไม่มีประโยชน์ใดเลยท่านผู้ใจบุญ ข้านี้มีกรรมเก่า จำต้องเอาเส้นผมบังร่างกายเช่นนี้ อาภรณ์เสื้อผ้าใดก็รับมาสวมใส่ไม่ได้เลย
แล้วพี่จะช่วยน้องนางได้อย่างไรเล่า
ท่านต้องบริจาคผ้านั้นแก่อุบาสกในพระพุทธศาสนา แล้วอุทิศส่วนกุศลมาให้เท่านั้น ข้านี้รับไว้ได้แต่เฉพาะผลบุญที่อุทิศมา
กายรับเอาผ้านุ่งผ้าห่มคู่นั้นไว้และเมื่อกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลพลันอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นทันตาเห็น
ดีใจจังเรามีอาภรณ์ปิดบังร่างกายแล้ว
นางเวมานิกผู้ตกบ่วงกรรมเป็นเปรตได้พ้นทุกข์ไม่ต้องเปลือยกายตากลมห่มฟ้าอีกต่อไป
โอ้ นางช่างงามกว่าชาวพระนครไหนๆมารวมกันอีกนะเนี่ย
ช่างสวยแท้ ดุจดั่งเทพธิดาเลย
เมื่อพ้นบุพกรรมได้นางกลางสมุทรนั้นก็ตั้งจิตรำลึกพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า
ท่านผู้เจริญข้าขอฝากกราบไหว้พระสมณโคดมสมเด็จพระพุทธเจ้าไปด้วยคู่ผ้าทิพย์ข้าวน้ำและแก้วต่างๆเป็นพุทธบูชาไปณเวลานี้ด้วย
ต่อมาสำเภาและอุบาสกทั้งหมดก็ลัดทะเลข้ามมายังนครสาวัตถีอันมีพระเชตวันเป็นพระพุทธสถานอยู่ด้วยแรงอธิษฐานของนางนั้น เมื่อนายสำเภากราบทูลเรื่องราวอันประสบมาครบถ้วนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับแล้วทรงปรารภนางเปรตขัลลติยะเป็นชาดกแสดงเหตุแห่งบุญและบาปขึ้นดังนี้ พาราณสีในพุทธทันดรหนึ่งยังมีหญิงงามผู้หนึ่งยังชีพอยู่ด้วยรูปโฉมอันงามพร้อมทั้งสัพพางกายดุจสร้างจากสวงสวรรค์จนเป็นที่นิยมยินดีโดยทั่วกัน โดยเฉพาะเส้นผมของนางนั้นยาวสลวยอ่อนนุ่มเป็นพิเศษผู้ใดเห็นก็มักชื่นชม ดรุณีนางนี้จึงมีชื่อเสียงโดดเด่นกว่าสตรีใดในพาราณสีนางมักได้รับการคัดเลือกเป็นเทวีมีหน้าที่สำคัญในงานฉลองต่างๆมิได้ว่างเว้นจึงมีผู้คิดริษยาอยู่บ้างเป็นธรรมดาของโลก
ทำไมฉันไม่เคยได้เป็นผู้เชิญพานดอกไม้เลย หมั่นไส้นะ
นั่นน่ะสิ สวยอยู่คนเดียวหรือไง ทั้งเมืองเนี่ย
ถึงคราวที่กรรมบันดาลมารทำลายเธอกลับเป็นเพื่อนสาวผู้ใกล้ชิดหญิงสาวผู้นี้เก็บความริษยาไว้มิดชิดยิ่ง
ผมเธอช่างดกดำนุ่มสลวยยิ่งนักถือได้ว่าเป็นของมีค่าแก่ชาวนิคมเราเลยนะใครได้ยินก็อยากจะมาชมโฉมเป็นหน้าเป็นตาแก่พวกเราจริงๆบ้าคนอย่างฉันน่ะเหรอที่จะอิจฉาเพื่อนไม่จริงไม่จริง
อิจฉาเด้
<laughs> พี่เขาก็แซวไปอย่างนั้นแหละ
แต่แล้ววันหนึ่งเหตุร้ายก็เกิดขึ้น
นี่เธอ ฉันได้สมุนไพรชั้นดีมา เธอเอาไปใช้สิ เอาชโลมผมไว้ให้ทั่วศีรษะนะ สมุนไพรนี้จะช่วยให้เส้นผมดกดำเป็นเงางาม นุ่มสลวยยิ่งขึ้นนะ
ดีจังเลย ขอบใจเธอมาก เธอมาใช้ด้วยกันสิ
อุ้ยไม่ต้องหรอก ฉันน่ะไม่สวยอยู่แล้ว บำรุงยังไงก็คงสวยไม่เท่าครึ่งเธอหรอก เฮ้ยเสียดายของเปล่าๆ เธอเอาไปใช้เถอะจ้า ผมที่สวยอยู่แล้วจะได้สวยมากขึ้น <laughs> เชิญใช้ไปคนเดียวเถอะ
สมุนไพรที่เพื่อนสาวนำมาให้หาใช่เป็นยาสมุนไพรบำรุงผมไม่แต่กลับกลายเป็นยาทำลายเส้นผมหญิงสาวเชื่อใจเพื่อนใช้ไปโดยไม่รู้ว่ามีภัย
อืม สมุนไพรนี้ดีจริงๆเลย กลิ่นหอมหอมทำให้ผมนุ่มสวยด้วย
เช้าวันใหม่เมื่อหญิงงามตื่นนอนหัวใจของเธอแทบสลายเมื่อผมที่เคยนุ่มสลวยสวยงามมาบัดนี้ได้ร่วงโกรนเป็นฝอยติดหนังศีรษะน่าเกลียดน่ากลัว
ทำไม ทำไมผมฉันหายไปไหนอะ พ่อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
และความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็นำมาซึ่งชีวิตของนางงามที่ต้องเปลี่ยนไป
แล้วแล้วฉันจะกล้าสู้หน้าคนอื่นได้เช่นไรอะ
เธอตัดสินใจรวบรวมเงินทองที่มีทั้งหมดเดินทางออกจากเมืองไปยังนิคมชนบทห่างไกลออกไปจนไม่พบใครๆที่รู้จัก
ไม่ทำ
หญิงงามได้ปักถิ่นฐานเป็นร้านสุราและบดน้ำมันงาขายที่หมู่บ้านชายแดนแคว้นกาสี
โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ทั้งเมล็ดงา ทั้งไหเหล้า หนักแขนแทบหลุดแล้ว ทนอย่างเนี้ยต่อไปคงไม่ไหว งานหนักแทบตาย ได้เงินมาแค่นิดเดียว ต้องหาวิธีรวยทางลัดมั่งแล้ว จะได้อยู่อย่างสุขสบายเหมือนเมื่อก่อน
เนื่องจากผ่านภาวะรับกรรมทนกับความลำบากมานานทำให้หญิงสาวหมดซึ่งความสำนึกในบาปบุญคุณโทษ
สร้อยใหม่ยังไม่รู้ตัวอีก โอ้ย เส้นนี้คงขายได้หลายตังค์
จากจุดเริ่มเล็กน้อยนานวันเข้าก็เริ่มความผิดใหญ่หลวงขึ้นอีก วันหนึ่งนางถึงกับขโมยผ้านุ่งผ้าห่มของคนเมาไปเก็บซ่อนไว้สร้างความอับอายเดือดร้อนแก่บุรุษเหล่านั้นยิ่งนัก
เฮ้ยทำไมตื่นมาแล้วเสื้อผ้าหายหมดวะเนี่ยเฮ้ยต้องเอาใบไม้ปิดอะทุเรศจังเลย
หรือว่าตอนเมาเราเผลอถอดวะเนี่ยโอ้ยอายอายรีบกลับกันดีกว่า
<laughs> สนุกจังเลย สมน้ำหน้าชอบเมาแล้วอาละวาดต้องแกล้งซะให้เข็ด
ฐานะนางงามดีขึ้นในเวลาไม่นานและในครั้งหนึ่งได้มีภิกษุต่างเมืองจาริกผ่านมาด้วยเหตุกุศลเจตนานางได้นิมนต์ท่านนั่งบนอาสนะแล้วถวายแป้งผสมน้ำมันงาของตน นางทำบุญนั้นด้วยจิตเป็นสุขจึงตั้งอธิษฐานโดยปรารถนาให้ผมนางกลับมาสลวยสวยงามดังเดิม
ข้าแต่พระคุณเจ้า ขอให้เส้นผมของข้าพเจ้ายาวสลวย นุ่มนวลดกดำดังเดิมเถิด
พระเถระภิกษุผู้ภิกขาจารแสดงอนุโมทนาแล้วออกจาริกบุญอย่างนิคมอื่นผ่านไป ครั้นหมดอายุไข ด้วยผลกรรมที่คละกันทั้งดีและชั่วนางจึงมีผมสวยอยู่ในวิมานแต่ไม่มีผ้านุ่งห่มเพราะเคยลักขโมยผ้าผู้อื่นต้องหลบซ่อนเอาเส้นผมสวยงามนั้นห่มกายอยู่ในวิมานนานถึงหนึ่งพุทธทันดรดังนี้ หัตเถนะหัตเถเตทินะนังนะไมหังอุปกัปปติเอเสตะทุปาสโกสัทโธเอตังอัจฉาทยิตวานะมะมะทักขินะมาทิสาตถาหังสุขิตะเหสสัง ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทานที่ให้ในมือเราย่อมไม่สำเร็จยังไม่ควรเป็นเครื่องบริโภคอุบาสกผู้มีศรัทธาในที่นี้ควรได้นุ่งห่มผ้าที่จะให้แก่เราแล้วให้ทักษิณาธรรมดังนี้จึงได้รับความสุข